สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกันในวิชา Lab Biochem นะครับเรื่องลิปิดตอนที่1นะซึ่งสำหรับตอนที่1นะก็จะเป็นเรื่องของการหาตัวเลขค่า Saponification นะ Saponification Number หรือว่าเรียกย่อๆว่า SN นะครับของไขมันหรือว่าน้ำมันนะครับนะก็จะมีคลิปนะการทดลองจริงนะครับให้นิสิตดูด้วยนะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา brief lab นะครับอธิบายในชีต lab ก่อนนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะของ การหาค่า saponification number นะครับก็ เพื่อเอาไป ใช้ในการดูลักษณะโครงสร้างโมเลกุลของไขมันหรือว่าน้ำมันนะครับแล้วก็ปฏิกิริยา saponification เนี่ยก็เป็นปฏิกิริยาของการทำสบู่ด้วยนะก็เพื่อให้รู้จักปฏิกิริยาการผลิตสบู่นะครับแล้วก็เอาสารละลายสบู่ที่ได้ในการทดลองนี้เนี่ยไปทดลองในลิปิดตอนที่2ต่อไปนะครับ ก็มาดูเรื่องของ saponification นะครับว่าคืออะไรนะครับปกติไขมันน้ำมันที่เรารู้จักกันนะครับน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันหมูไขวัวนะครับพวกนี้เนี่ยมันจะมีโครงสร้างเป็นกรดไขมันมาเชื่อมต่ออยู่กับกลีเซอรอลนะเรียกว่าไตรเอซิลกลีเซอรอลนะครับนะซึ่งการที่ ตัวกรดไขมันมาเชื่อมต่อกับกลีเซอรอลเนี่ยจะเกิดพันธะที่เรียกว่าพันธะเอสเทอร์ นะครับนะพันธะเอสเทอร์นะซึ่งถ้าเกิดว่ากรดไขมันโมเลกุลเดียวมาเชื่อมต่อกับกลีเซอรอลก็จะเป็นโมโนกลีเซอไรด์ นะครับถ้า2ก็เป็นไดกลีเซอไรด์ถ้าครบทั้ง3นะก็เป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับทีนี้ความรู้ตรงนี้เนี่ยนะก็เอามาใช้นะครับนะในการผลิตสบู่ นะครับเนื่องจากว่าลิปิดนะครับที่มันมีกรดไขมันต่ออยู่กับกลีเซอรอลเนี่ยนะถ้าไปทำปฏิกิริยากับด่างนะครับเช่นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์หรือว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะมันก็จะสลายตัวนะได้เป็นเกลือโพแทสเซียมหรือว่าเกลือโซเดียมของกรดไขมันกับกลีเซอรอลนะหลุดกลับออกมานะครับดังปฏิกิริยาในรูปนี้นะครับ อันนี้คือโมเลกุลของไขมันหรือว่าน้ำมันนะครับน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันหมูเนี่ยโครงสร้างทั่วไปจะเป็นแบบตรงนี้นะครับ เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไตรเอซิลกลีเซอรอลนะครับ นะไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นคำเรียกแบบ ดั้งเดิมนะนักโภชนาการหมอนิยมเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ถ้านิสิตไปตรวจสุขภาพตรวจไขมันนะครับ แล้วพบว่าไขมันสูงหมอก็จะบอกว่ามีไตรกลีเซอไรด์สูงนะส่วนคำว่าไตรเอซิลกลีเซอรอลเนี่ยเป็นชื่อทางเคมีที่นักเคมีเรียก นะครับ ทำไมเรียกไตรเอซิลกลีเซอรอลดีกว่าเพราะว่าชื่อมันจะบอกว่ามันมีหมู่เอซิล3หมู่มาต่อกับกลีเซอรอลนะเข้าใจง่ายกว่าเลยเรียกไตรเอซิลกลีเซอรอลนะครับทีนี้ไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไตรเอซิลกลีเซอรอลเนี่ยถ้าทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ นะครับ นะทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะครับก็จะได้เป็นกลีเซอรอลกับ เกลือโพแทสเซียมของกรดไขมันนะครับก็คือว่าโพแทสเซียมมันก็จะเข้าไปแทนที่นะครับตรง O ตรงนี้นะครับเป็น OK นะครับแล้วก็ OH นะครับก็จะไปแทนที่กลับออกมาเป็นกลีเซอรอลนะครับ ซึ่งตัว RCOOK ตัวนี้แหละคือเกลือโพแทสเซียมของกรดไขมัน นะครับ3โมเลกุลเกลือโพแทสเซียมของกรดไขมันนี่แหละคือสบู่ นะครับซึ่งปฏิกิริยาในการทำสบู่ก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ ทำกันมาตั้งแต่โบราณนะครับเอาไขมันมาต้มกับด่าง นะขี้เถ้าอะไรพวกนี้ นะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นสบู่นะครับนะเป็นสารละลายสบู่แล้วก็ใช้เกลือตกตะกอนออกมาอีกทีหนึ่งนะครับให้ได้สบู่ที่เป็นก้อนแข็ง นะครับ ทีนี้ในวันนี้เราไม่ได้เน้นว่าจะผลิตสบู่เป็นก้อนๆออกมาใช้นะครับแต่ว่าให้ศึกษาเรื่องของ ปฏิกิริยา saponification นะครับหรือปฏิกิริยาการเกิดสบู่เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งก็มันก็จะมีนิยามหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของเลข saponification นะครับ saponification number นะครับ ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า SN แล้วกันนะสั้นดีนะครับ SN นะครับย่อมาจาก saponification number อันนี้คืออะไรนะครับ ดูตรงตัวหนานะคือจำนวนมิลลิกรัม ย้ำว่ามิลลินะมีมิลลิด้วยนะจำนวนมิลลิกรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ต้องเป็นโพแทสเซียมนะไม่ใช่โซเดียมนะครับจำนวนมิลลิกรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งทำปฏิกิริยาพอดีกับไขมันหรือน้ำมัน1กรัม นะครับตรงนี้เป็นกรัมนะไขมันเนี่ยเป็นกรัมแต่ว่าโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นมิลลิกรัม นะครับ ซึ่ง การที่มันมาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์3โมเลกุล นะครับไม่ว่ากรดไขมันเนี่ยจะมีความยาวไฮโดรคาร์บอนสั้นหรือยาวนะครับทีนี้ เมื่อเป็นแบบนี้ค่า SN จึงมีความสัมพันธ์กับความยาวโซ่ไฮโดรคาร์บอนของกรดไขมันโดยแปรผกผันกับน้ำหนักโมเลกุลของกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบของไตรกลีเซอไรด์นั้น นะครับตรงนี้คือยังไงนะเอางี้แล้วกันนะนิสิตลองนึกถึงส้มนะครับผลไม้นะสมมุติว่า นิสิตได้เงินมานะครับ 90 บาทนะครับสำหรับซื้อส้ม1กิโล นะครับ นะ90 บาทซื้อส้ม1กิโล นะครับทีนี้ นิสิตต้องการที่จะซื้อส้มนะครับเพื่อมาแจกเพื่อนมีเงินอยู่90 บาทส้มกิโลละ90 บาท ถ้านิสิตซื้อส้มที่ลูกใหญ่ นิสิตอาจจะได้ส้มแค่5ลูกก็ครบกิโล นะครับ90 บาทได้5ลูกถ้านิสิตไปซื้อส้มลูกเล็กอาจจะได้9ลูก นะครับ นะก็คือส้ม9ลูกต่อกิโลเสีย90 บาทเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้านิสิตมีเพื่อน9คนนิสิตก็ต้อง ควรจะซื้อส้มลูกเล็กนะครับถึงจะได้ส้มได้มากพอกับจำนวนคนนะนี่ก็เหมือนกันนะครับนิสิตลองจินตนาการว่า กรดไขมันที่โมเลกุลใหญ่นะมีสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนยาวนะครับจำนวนคาร์บอนเยอะ นะครับ เมื่อจำนวนคาร์บอนเยอะ จำนวนโมเลกุลต่อ1กรัมที่ชั่งมาก็จะน้อยถูกไหมครับนิสิตชั่งไขมันมา1กรัม นิสิตก็จะได้จำนวนโมเลกุลน้อยเพราะว่า มันโมเลกุลใหญ่ นะครับเหมือนกับว่าส้มกิโลหนึ่งลูกใหญ่นะก็ได้แค่5ลูกนะครับแต่ถ้านิสิตเอากรดไขมันที่โมเลกุลเล็กนะมา1กรัมนิสิตก็ได้จำนวนโมเลกุลเยอะ ก็เหมือนส้มลูกเล็กก็9ลูกนะครับ ทีนี้ ถ้านิสิตจะเอากรดไขมันเนี่ยนะครับทำปฏิกิริยากับ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเกลือโพแทสเซียมของกรดไขมันเนี่ย ถ้าโมเลกุลเล็ก นะฟังดีๆนะถ้าโมเลกุลเล็ก นะครับชั่งกรดไขมันมา1กรัม โทษชั่งไขมันมา1กรัม นิสิตก็จะได้จำนวนโมเลกุลมากเมื่อโมเลกุลมากก็ต้องเปลืองโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์มาก นะเปลืองมิลลิกรัมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์มาก สรุปอีกครั้งหนึ่งนะ กรดไขมันโมเลกุลใหญ่ นะครับ ใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์น้อย นะครับกรดไขมันโมเลกุลเล็กใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์มาก นะครับแปรผกผันกันนะครับนะก็สรุปอีกทีนึงให้ง่ายๆชาวบ้านบ้านๆเลยก็คือว่า กรดไขมันโมเลกุลใหญ่ ค่า SN น้อยกรดไขมันโมเลกุลเล็กค่า SN มากนะครับ นะนิสิตนึกถึงค่า SN ก็เป็นจำนวนเพื่อนที่ได้ส้มกันแล้วกันนะครับถ้าส้มลูกใหญ่เพื่อนก็ได้กันน้อยนะถ้าส้มลูกเล็กก็ได้จำนวนส้มเยอะนะครับนะ โอเคทีนี้ก็มาดูตัวอย่างนะครับเลข saponification ของไขมันและก็น้ำมันชนิดต่างๆนะ อย่างเช่นน้ำมันข้าวโพดค่า SN ก็อยู่ในช่วงประมาณ 188 ถึง 193 นะครับอันนี้มันก็ vary ตามสายพันธุ์ตาม พันธุกรรมตามสิ่งแวดล้อมนะมีดินดีดินไม่ดีอะไรมีปัจจัยเยอะนะครับก็ทำให้ค่า SN มันไม่ได้เป๊ะๆเป็นทศนิยม2ตำแหน่งอะไรนะก็เป็นช่วงนะครับน้ำมันมะกอกก็185ถึง196น้ำมันหมู 195.4 อันนี้หามาละเอียดนะ ไข่วัว 193.2 ถึง 200 น้ำมันปาล์ม 196 ถึง 205 เนย 220 ถึง 233 น้ำมันมะพร้าว 246 ถึง 260 นิสิตสังเกตดูนะว่าส่วนใหญ่ค่าจะอยู่ที่100กว่าปลายๆถึง200กว่า นะครับ ถ้าเกิดว่านิสิตหาได้เป็นพันหรือว่าเป็นหลักสิบนี่แสดงว่าคำนวณผิดแล้วทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งนะส่วนใหญ่ไม่ว่าน้ำมันอะไรมันจะอยู่ในช่วง100ปลายๆถึง200กว่าๆนะครับ ทีนี้ นะสังเกตไหมครับว่าเนยกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่อนข้างสูงนะเลข SN นะครับ200กว่า น้ำมันมะพร้าวสูงที่สุดในตารางนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นไงครับโมเลกุลใหญ่หรือเล็ก นะโมเลกุล เล็กนะน้ำมันมะพร้าวโมเลกุลเล็กที่สุดในตารางนี้เมื่อเล็กที่สุดค่า SN ก็เลยสูง เปลืองโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เยอะ จำนวนมิลลิกรัมที่จะต้องใช้ทำปฏิกิริยากับไขมันเนี่ยมากเพราะว่าโมเลกุลมันเล็กเมื่อชั่งน้ำมันมา1กรัมก็จะมีจำนวนโมเลกุลเยอะก็เลยเปลืองโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เยอะนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาทดลองจริงๆซึ่งนิสิตจะได้เห็นในคลิปการทดลองก็คือว่าก็จะชั่งไขมันมานะครับให้รู้น้ำหนักแน่นอนนะครับแล้วก็มาใส่ flask แล้วก็เติมโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่เป็นสารละลายในแอลกอฮอล์ลงไป นะสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ในแอลกอฮอล์ต้องมากเกินพอไม่งั้นมันจะเกิดปฏิกิริยาหมดก็คำนวณไม่ได้นะครับทีนี้ทำไมต้องละลายในแอลกอฮอล์ละลายน้ำได้ไหม ไม่ได้นะเพราะว่า เรากำลังจะทำปฏิกิริยากับไขมันนะครับถ้าเกิดนิสิตละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ในน้ำเนี่ย มันก็จะแยกชั้นนะครับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็จะไปทำปฏิกิริยากับ ไขมันได้ไม่ดีนะมันแยกชั้นนะครับก็เลยใช้แอลกอฮอล์ซึ่งละลายได้ทั้งโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ไขมันด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราเอาไปต้มนะครับแอลกอฮอล์จุดเดือดมันต่ำแป๊บเดียวก็ระเหยหมด ไขมันก็จะไหม้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการควบแน่นไอของแอลกอฮอล์ที่ระเหยขึ้นมาเนี่ย โดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าคอนเดนเซอร์ที่นิสิตจะได้เห็นในคลิปแลบนะครับนะใช้คอนเดนเซอร์ซึ่งทำหน้าที่ในการหล่อเย็นด้วยน้ำประปาเพื่อให้ไอของแอลกอฮอล์ที่ระเหยขึ้นมาจาก flask เนี่ยควบแน่นเป็นของเหลวไหลกลับลงไปใน flask อีกรอบหนึ่งแอลกอฮอล์ก็จะได้ไม่หายไปเยอะนะครับถามว่ามันมีการสูญเสียสู่บรรยากาศไหมก็มีนะไม่ได้ perfect 100% นะครับแต่ว่า แอลกอฮอล์มันไม่ได้ไปร่วมในปฏิกิริยานะครับมันระเหยสู่ขึ้นท้องฟ้าหายไปอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่ทำปฏิกิริยากันจริงๆคือไขมันกับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เท่านั้นนะครับวิธีนี้นะเราเรียกว่าการกลั่นไหลกลับหรือว่า reflux นะครับใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าคอนเดนเซอร์ที่นิสิตจะได้เห็นในคลิปแลบนะครับ นะจากนั้นเราก็ใช้อีก flask หนึ่งซึ่งแทนที่จะใช้ไขมันเราก็ใช้น้ำกลั่น นะใส่ทุกอย่างเหมือนกับ หลอดเหมือนกับ flask ที่ทำการทดลองจริงแต่เปลี่ยนจากไขมันเป็นน้ำกลั่นเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่า สารละลาย โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเดิมมีอยู่เท่าไหร่ นะครับแล้วมันทำปฏิกิริยาหายไปเท่าไหร่ลบกันก็จะได้เป็นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ไปในการทำปฏิกิริยากับไขมันนั้นๆนะครับแล้วก็มาคำนวณนะครับวิธีคำนวณเนี่ยนิสิตลองอ่านดูนะครับว่ามันมีความเป็นมายังไงแต่ว่าสรุปออกมาเป็นสูตรง่ายๆนะครับว่า ค่า Sn เท่ากับ A ลบด้วย B เมื่อ A เป็นปริมาตรของ กรดมาตรฐานนะกรดไฮโดรคลอริกที่ใช้ในการไทเทรตหาโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่เหลือนะครับ B เป็น ปริมาตรของกรดไฮโดรคลอริกเหมือนกันแต่ว่าใช้ในการไทเทรต flask ที่ใช้ไขมันนะครับ A ลบกับ B ก็จะเป็นส่วนต่างซึ่งก็คือ ปริมาตรของ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในการทำปฏิกิริยากับ ไขมันนั่นเองนะครับทีนี้ A กับ B ใครจะมากกว่ากัน A ต้องมากกว่า B เสมอนิสิตนึกออกไหมลองจินตนาการตามนะครับ A เนี่ยมันเป็นจำนวนมิลลิลิตรของกรดไฮโดรคลอริกที่ทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่เหลือ แต่ทีนี้ใน flask blank นะ flask A เนี่ย มันเป็นน้ำกลั่นน้ำกลั่นมันไม่ทำปฏิกิริยาอะไรเลยกับ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เพราะฉะนั้นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์อยู่ยังไงก็ยังอยู่เท่าเดิมก็มากนะต้องใช้ กรดไฮโดรคลอริกมากในการทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ส่วน flask B เนี่ย มันเป็น flask ที่โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ส่วนหนึ่งทำปฏิกิริยาหายไปเป็นสบู่แล้วนะกับกรดไขมันเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือคือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่มากเกินพอนะครับ ก็จะเหลืออยู่น้อยกว่าก็ใช้กรดไฮโดรคลอริกน้อยกว่านะลบกันก็เป็นปริมาตรที่ใช้ไป นะครับคูณความเข้มข้นของกรดก็ออกมาเป็นเนื้อกรดนะครับจากนั้นก็เทียบกับจำนวนโมเลกุลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็คือ56นะนิสิตก็จะได้ออกมาเป็นมิลลิกรัมของ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับไขมัน 1 กรัมนะครับโดยการหารด้วยจำนวนกรัมของไขมันที่ชั่งมาถ้านิสิตชั่งมา 5.00 กรัมก็เอา 5.00 หารถ้านิสิตชั่งมา 4.03 กรัมก็เอา 4.03 หารนะครับก็จะเป็นค่า SN นะครับโอเคนะอันนี้คือที่มาของสูตรนะลองอ่านข้างบนดูอีกทีหนึ่งนะครับนะ ซึ่งค่า SN เอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับค่า SN จะเป็นตัวประเมินค่าน้ำหนักโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์หรือว่ากรดไขมันได้ นะครับว่าไขมันนั้นๆโมเลกุลใหญ่หรือโมเลกุลเล็กนะถ้านิสิตหาค่า SN ของน้ำมันมะพร้าวแล้วได้200กว่า หาของน้ำมันปาล์มได้100กว่าก็แสดงว่าเป็นไงน้ำมันมะพร้าวโมเลกุลเล็กกว่า น้ำมันปาล์มถูกไหมครับ นะทีนี้อย่าลืมว่าค่า SN เป็นตัวบอกแค่น้ำหนักโมเลกุลของไตรกลีเซอไรด์หรือว่ากรดไขมันองค์ประกอบแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้บอกว่าน้ำมันมะพร้าวดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำมันปาล์ม ไม่ได้บอกว่ามันเป็นกรดไขมันอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวเราไม่ทราบนะครับทราบแค่น้ำหนักโมเลกุลเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้บอกคุณค่าทางโภชนาการโดยตรงต้องเอาค่าอื่นๆเข้ามาประกอบด้วยนะตรงนี้ก็ต้องไม่ลืมนะครับ นะ ทีนี้ที่เหลือในชีตก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณหาน้ำหนักของ น้ำหนักโมเลกุลของกรดไขมันองค์ประกอบเฉลี่ยต่างๆก็ลองอ่านดูนะครับนะอันนี้คือหลักการนะครับทีนี้การทดลองนะครับการทดลองก็นิสิตลองอ่านดูเองนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดูประกอบกับคลิปที่ทดลองในห้องแลบจริงๆนะครับที่พี่ส้มเขาทดลองไว้ให้นะครับก็ ลองดูนะนิสิตอ่านวิธีการทดลองตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปดูในคลิปการทดลองนะครับแล้วก็ ดูผลการทดลองซึ่งใส่ไว้ให้แล้วในคลิปนะครับในตอนท้ายคลิปแล้วก็ทดลองคำนวณดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็คือการทดลองเรื่อง Saponification Number ในส่วนของ Lipid 1 นะครับ ก็ ลองดูถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจงงอะไรตรงไหนก็นะครับนะก็ถามได้นะครับนะโอเคครับก็ สำหรับนะในส่วนของการทดลองวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ